รถครอบครัว 7 ที่นั่ง สุดๆ สุดคุ้ม ประวัติมือเดียวป้ายแดงคันนี้เลย Toyota Avanza 1.5e ปี 2009 ครับ ไม่เคยติดแก๊สครับคันนี้ เครื่องยนต์เดิมๆ มือเดียว เปิดราคาตัดสดเพียง 139,000 บาทครับเพื่อนๆ ไม่บวกแวตรีบมาจับรีบมาจองเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่ อยู่ที่รามอินทราครับ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่มีรถเยอะมากๆ และบริการดีมากๆครับ คันนี้คัดสรรให้แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ติดแก๊สเป็นมือเดียว ราคา 139,900 บาทนะครับ โอ้โหครับ 139,000 บาทต้องรีบแล้วนะครับ สวยๆ ลงตัวเบาะภายในใสสะอาดมากๆเลย น่าใช้สุดๆครับ เอาไปเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคัน รับรองไม่ผิดหวังกับงบประมาณแบบนี้ ที่นี่ตรงปกแน่นอนครับ บอกว่าไม่ติดแก๊สก็คือไม่ติดแก๊สครับ รถเดิมรถบ้านนี่คือการันตีกับอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ ใครชอบคันนี้จองเข้ามาครับ ผ่านร้านเท่านั้น 3,000 บาท นัดหมายรับรถคิวแรกเลย 0885845375 ครับ